ตอบนักข่าวแบบนี้ ฉียู่ฉี นักแบดมินตันจีน หลังถูกถามเรื่อง กุลวุฒิ แซงขึ้นมือหนึ่ง โลก ภายหลังจากที่ วิว กุลวุฒิวิทิตสารนักตบลูกขนไก่ ชาวไทย สร้างประวัติศาสตร์ก้าวขึ้นเป็นนักแบดมินตันมือหนึ่งโลก จากการประกาศของสหพันธ์แบดมินตันโลก บี ดับเบิลยู เอฟ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งนักตบลูกขนไก่หนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีที่คว้าแชมป์สิงคโปร์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า สามารถทำแต้มแซงหน้าฉียู่ฉีนักแบดมินตันจากจีน ที่ครองเบอร์หนึ่งโลกมาอย่างยาวนาน ห้าสิบสอง สัปดาห์ลงได้สำเร็จเป็นครั้งแรก โดยฉียู่ฉีนักตบลูกขนไก่ชาวจีนวัย ยี่สิบเก้า ปีได้เปิดใจถึงเรื่องฟอร์มการเล่นที่เพิ่งตกรอบ สิบหก คนในรายการสิงคโปร์โอเพ่นรวมถึงทำให้หล่นจากเบอร์หนึ่งโลกกับสื่อบ้านเกิดว่า ผมยังมีความรู้สึกว่าสภาพร่างกายไม่เหมือนก่อน เมื่อผมเล่นไปได้สักพักร่างกายก็ไม่สามารถกลับมากระโดดตบทำแต้มได้ ผมคิดว่าผมยังต้องใส่ใจกับความรู้สึกให้มากกว่านี้ พร้อมกันนี้นักข่าวได้ถามถึงเรื่องการที่กุลวุฒิวิทิตสารนักตบลูกขนไก่ ชาวไทย มีคะแนนสะสมโลกแซงหน้าเจ้าตัวขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกแทนในสัปดาห์นี้ ผมคิดว่ามันเป็นราคาที่ต้องจ่ายเมื่อคุณทำผลงานได้ไม่ดีในช่วงหลังเขาก็ควรได้มือหนึ่งจากผมไป อดีตมือหนึ่งโลกแดนมังกรตอบคำถามนักข่าวแบบสั้นๆก่อนเดินจากไป